ขอโอกาส วันนี้จะพูดถึง คนก็ส่วนใหญ่ก็ดิ้นรนหาสิ่งนั้นสิ่งนี้กันก็คือหลักๆก็หาความสุขนั่นแหละ แต่สิ่งที่เรายิ่งดิ้นน่ะมันก็ยิ่งหนัก สิ่งที่เรายิ่งตามหามันก็ยิ่งเป็นเครื่องเหนี่ยวรั้ง ไม่ว่าจะเป็นบุญหรือว่าจะเป็นสิ่งต่างๆมันล้วนแต่ทำให้เกิดภพเกิดชาติทั้งนั้น บุญก็อาจจะเหมือนเป็นสิ่งที่ดี ถ้าวันที่ยังไม่มีคำสอนพระพุทธองค์อยู่อย่างนี้ วันนี้คำสอนพระพุทธองค์ก็ยังอยู่สมบูรณ์ที่พระองค์ได้ประทานไว้ หากท่านไหนที่แบบว่า ได้เข้ามาถึงความสงบได้เข้ามาเห็นจิตใจที่มันเกิดดับ มันจะเห็นว่าจิตใจนี่มันดิ้นรนใฝ่หาสิ่งนั้นสิ่งนี้อยู่ตลอดเวลาเลย ที่มันทำให้เราเกิดภพเกิดชาติไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้น แต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็ไม่รู้ก็ได้ตามหามันได้อะไรมัน มันก็ เป็นเรื่องที่หนักหนาที่เราไปแบกมันไว้แล้วเราก็ไม่รู้ตัว เมื่อวันหนึ่งเรามีโอกาสได้มา พบความสงบความสุขที่หาได้ในตัวเราอย่างนี้ แล้วเวลามันไปเจออะไรที่วุ่นๆที่อะไรอย่างเงี้ย มันก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่น่าเบื่อ แต่ว่ามันก็ต้องทำเพราะว่า พระพุทธองค์ก็ได้สอนสาวกของพระพุทธองค์ว่าก็ ให้เธอเก็บร่างกายนี้ไว้เพื่ออนุเคราะห์แก่หมู่ญาติ ที่ตามมาทันกันเพราะบางครั้งก็ เราก็เคยเป็นพ่อกันมาก่อนบางครั้งเราก็เคยเป็นแม่กันมาก่อน บางครั้งเราก็เป็นสามีภรรยากันมาก่อน บางครั้งเราก็เป็นลูกกันมาก่อน บางครั้งเราก็เป็นคู่เวรกันมาก่อนได้มาเจอกันอะไรกันอย่างนี้ ทุกคนก็ต่างคนก็ต่างลืม แต่กรรมน่ะมันไม่ลืมเรา กรรมมันก็จะจัดสรรให้พวกเราได้มาพบเจอกันอะไรกันอย่างนี้ แล้วมันก็ รับทั้งเรื่องดีทั้งเรื่องไม่ดีเข้ามา เราก็ล้วนแต่ต่างคนก็ต่างเสวยอารมณ์ต่างๆนานาเข้ามา หากถ้าเราต้องตามไปอยู่อย่างนี้เรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้มันก็ไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้นสักที พระพุทธองค์ก็ได้ท่องเที่ยวตามหาสิ่งเหล่านี้มาก็ยาวนาน การหมุนเวียนของพระองค์ หาได้ยากที่พระองค์จะไม่ได้เป็นอะไร สิ่งที่พระองค์ได้นำมาแสดงก็เป็นเพียงแต่ใบไม้ในกำมือก็เพียงแต่ย่อๆ ก็คือเหตุที่เกิดทุกข์แล้วก็หนทางปฏิบัติเพื่อความดับทุกข์แล้วก็ดับความดับทุกข์เท่านั้น เรื่องอื่นๆอย่างเงี้ยมันเล่าไปมากมายมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร กว่าหนึ่งดวงจิตหนึ่งดวงจิตที่จะเดินตามคำสอนพระพุทธองค์จะข้ามฝั่งไปได้อย่างนี้ เราล้วนแต่เสียน้ำตาไปมากกว่าน้ำมหาสมุทร เลือดที่หลั่งไหลก็มากกว่าน้ำมหาสมุทร ที่เสียคนที่รักเสียคนที่ ชอบใจเกิดเมื่อไหร่เราก็ต้องพลัดพรากเมื่อนั้นเกิดเมื่อไหร่เราก็ต้องสูญเสียเมื่อนั้น แต่วันที่เรายังไม่ได้เข้ามาพบความสงบพบความสุขที่หาด้วยตัวของเราเองเราจะไม่มีทางรู้เลย มันก็ต้องท่องเที่ยวหาไปอยู่อย่างนี้ เกิดแล้วก็ตายเกิดแล้วก็ตายหมุนเวียนไปอย่างนี้ พระพุทธองค์ได้ตรัสว่า มันมีแต่ทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่ ทุกข์เท่านั้นที่ดับไป นอกจากทุกข์แล้วไม่มีอะไรเกิดไม่มีอะไรตั้งอยู่ไม่มีอะไรดับไป จิตดวงนี้มันเป็นจิตที่ผ่องใสที่มันถูกอวิชชาจรเข้ามา แล้วมันก็ไปรับอารมณ์อะไรต่างๆเข้ามาแล้วก็ ยึดเป็นตัวเป็นตนเกิดภพเกิดชาติไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้น เรามาปฏิบัติเราก็ หลงความรู้แบกความรู้เข้ามา ใหม่ๆเราก็มาดีอยู่ พออยู่ไปสักพักหนึ่งอย่างนี้ เราก็จะมีแต่ความรู้สัญญาการปฏิบัติมันเข้าไม่ถึงมันก็ไม่รู้ มันก็จะไม่ต่างอะไรกับคนที่เขาอยู่ข้างนอก ถ้าวันหนึ่งเราได้มาอบรมตัวเองแล้วเราได้เห็นของจิตใจของตัวเองแล้วอย่างนี้ เราจะพบว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้ไปหาจากที่ไหน หาด้วยการหลีกเร้นมักน้อยสันโดษอยู่ง่ายกินง่าย พระพุทธองค์เคยเป็นมาทุกอย่างพระเจ้าจักรพรรดิ พระอินทร์พระพรหม ต่างๆพระองค์ก็ได้มาสงเคราะห์มันก็ไม่สามารถออกจากทุกข์ได้ออกจากวัฏฏะได้ มันมีแต่ในคำสอนพระพุทธศาสนาที่ในมรรคมีองค์8นี่แหละ ศีลสมาธิปัญญาที่พระองค์ได้ประทานไว้ในณปัจจุบันอย่างเงี้ย มันสามารถออกจากวัฏฏะสงสารได้ แล้วมันก็สามารถดับทุกข์ได้ ให้เรามาน้อมปฏิบัติเราจะรู้เห็นด้วยตัวของเราเองไม่ต้องให้ใครมาพยากรณ์ วันนี้ก็คำสอนก็ยังอยู่สมบูรณ์ ผู้ที่ปฏิบัติได้มรรคได้ผลตั้งแต่อดีต ยันปัจจุบันก็มีมารุ่นสู่รุ่นไม่เคยขาดสาย บางท่านก็อาจจะมีชื่อเสียงเพราะว่าท่านทำเหตุมา บางท่านก็ไม่มีชื่อเสียงอะไรก็เงียบๆก็เหมือนกับพระลูกวัดอะไรธรรมดาอยู่ในป่าในเขาบ้างเป็นพระลูกวัดบ้าง สิ่งเหล่านี้มันอยู่ร่วมกันถ้าเราไม่ศึกษาเรื่องศีลเรื่องพระวินัยให้ดีอย่างเงี้ย เราก็จะได้ล่วงเกินกันประมาทกันจับจ้วงซึ่งกันและกันไม่มีรู้จักจบไม่รู้จักสิ้น เราเข้ามาแล้วก็ให้เราได้มารักษาศีลที่พระองค์ได้ประทานไว้ก็คือ ให้เรามาอบรมเฝ้าดูจิตใจของเราเองในแต่ละวันแต่ละวัน อย่าไปดูจิตใจคนอื่นคนอื่นมันก็มีแต่เรื่องหนักๆให้รู้สถานะตัวเอง รักษาศีลตามสถานะตัวเองอบรมจิตใจตัวเอง เรามาเฝ้าสำรวมดูศีลของเราในแต่ละวันละวันอย่างเงี้ย ศีลเราจะบริสุทธิ์ได้ก็ต่อเมื่อเราไม่ไปเพ่งโทษคนอื่นเรามาดูจิตดูใจเฝ้าสำรวมใจเราเอง ทำควบคู่กันไปกับเจริญสติ จะเดินอยู่จะยืนอยู่จะนั่งอยู่จะนอนอยู่ทุกๆอิริยาบถ ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวมีโอกาสก็หลีกเร้นปลีกวิเวก สลับกับทำอานาปานสติ ศีลมันก็จะสมบูรณ์สติมันก็จะตั้งมั่นขึ้นมา แล้วเราก็จะเป็น ผู้ทรงฌานอยู่ในระหว่างวัน สัมมาสติสัมมาสมาธิมันก็จะมาควบคู่กันไป เรามีศีลมีสติมีสมาธิแล้วอย่างเงี้ย เราจะรู้เห็นโลกตามความเป็นจริงเพราะว่าจิตใจมันไม่มีนิวรณ์ มันจะมีความสุขมันจะสบายมันจะเบามันจะเย็นมันจะละเอียดมันจะปราณีต แล้วเราจะเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเงี้ยมันล้วนแต่มีเหตุปัจจัยมาอาศัยกันเกิดขึ้นเท่านั้น มันล้วนแต่เป็นของชั่วคราวมันไม่มีอะไรเป็นตัวเป็นตนไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของของเรา มันไม่มีนิวรณ์มันมีศีลมีสติมีสมาธิแล้วมันก็จะปัญญามันจะแหลมคมมันจะรู้เห็นโลกตามความเป็นจริง มันจะค่อยๆยอมรับมันก็จะค่อยๆวาง แล้วเราก็จะไม่อยากจะไปคุกคีกับหมู่คณะยกเว้นว่ามันต้องไปในฐานะที่ต้องไปเราก็ไป หากไม่ใช่ในฐานะที่ต้องไปเราก็มาเฝ้าหลีกเร้นอบรมปลีกวิเวกดูของเราเอง มันจะมีความสุขมันจะเย็นมันจะสบายมันจะค่อยๆเบาค่อยๆวางตาม สติกำลังสมาธิที่เรามี เมื่ออินทรีย์บารมีมันแก่กล้าขึ้นเรื่อยขึ้นเรื่อยมันก็จะค่อยๆวางค่อยๆวางค่อยๆเบา เมื่อมันวางมันเบาถึงที่สุดอย่างเงี้ย ญาณหยั่งรู้มันจะเกิดขึ้นว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์หยุดจบแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้ว มันจะรู้เห็นโลกตามความเป็นจริง มันจะแจ่มแจ้งในธาตุสี่มันจะแจ่มแจ้งในอุปาทานขันธ์ห้า มันจะแจ่มแจ้งในอวิชชา มันจะมีความสุขแล้วมันก็จะรู้สถานะของตัวเองแล้วก็ มีโอกาสแล้วก็ศึกษาคำสอนพระพุทธองค์ไปเรื่อยๆสิ่งไหนมันทำได้เราก็ทำตามสติกำลังของเราที่มันทำได้ ก่อนที่ร่างกายนี่มันจะแตกสลายจะทับถมผืนแผ่นดินไปหาประโยชน์อะไรไม่ได้อย่างนี้ วันนี้ให้เราน้อมมาปฏิบัติเราจะรู้เห็นด้วยตัวของเราเองไม่ต้องให้ใครมาพยากรณ์ ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นก็จะเห็นตถาคต พระพุทธเจ้าไม่ได้ไปไหนพระธรรมไม่ได้ไปไหนพระสงฆ์ไม่ได้ไปไหน ให้เราน้อมมาปฏิบัติเราจะรู้เห็นด้วยตัวของเราเอง วันนี้ก็สาธุโมทนาบุญด้วยนะ